ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะวันนี้กิน
ชอบพอแล้วอยากตามตามง่าย
ปลาเผานะคะ พี่น้อง ปลาเผาปลาเผา
คนนี้ก็
ชอบปลาเผาก็ปลาเผา
สองคนนี้ก็จ้างดี
ชอบเนื้อย่างก็เนื้อย่างฝั่งนี้หมูกระทะ
โอ้ยร้อ น
เขาว่าหัวใคร ก็สูง
ด้วยเหรอ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเอาเยอะเฉพาะเอาให้เฉพาะคนที่กิน
ใครจะกินมั่งยกมือ
ก็หนึ่งสองสาม
ยายบอลกินไหม
ยายบนกิน
กินสี่คนพอจบตาไม่
แต่ว่า อย่าใส่
ตา
เอา
น้ำแข็งเยอะ
กินไหม ตากินไหมไม่
ตาไม่เอา เออ ก็แค่นั้นพอสี่คนพอ
ของยายบอลเอาน้ำน้ำแข็งสามอันใช่ไหม น้ำแข็งสามอัน หนึ่งสองสาม
มาเด้อมากินน้ำกันที่ปู่ย่าตายายเจ้าปู่เจ้าพงเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านที่เรือน
สี่ หนึ่งสองสามสี่
เจ้าป่าเจ้าเขา
สองสามสี่
กินปลาเผา
ยายกินไหม
ไม่ไม่ยายยังไม่เอา
แค่นั้น
หนู
กินเนื้อย่าง
แหละยื่นแค่นั้นแหละยื่นแค่นั้นก่อน
กินแค่นั้นก่อน แค่นั้นก่อน
หนู หนูหนูเอาใส่ของยายแล้วอะ
ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรของยายอยู่นู่นนี่
อันนั้นเนี่ย
อืม
อันนี้เทออก
อืม
เทครบ
เทออกเทออกไว้เลยเทออกไว้เลย
อีกอันหนึ่งก็เข้าปากฉันไปเลย
อืม
อ่ะ โอ้ อันนี้เป็นแก้วหนู อันนี้เทออกไปเพราะว่ามัน
เขาไปหาสร้างไหนเราวัน
นั่นแต่
ที่ไปค้นมา
ควันมันมาทางฉันเนี่ย อะใครจะเอาน้ำส้มหรือเอาน้ำโค้กเนี่ย
น้ำส้ม
ส้ม
ส้มส้ม
เออส้มส้ม
ส้ม ไม่ฉันจะเอาน้ำโค้ก
ยายก็เอาน้ำโคก
อือหือควันเต็มหน้าเลย
น้ำจิ้มไม่อร่อย
ใส่จานหน่อย
เจ้าเดี๋ยวไปอยู่ที่
เออกระเจ้านั่นแหละ
น้ำจิ้มคือว่าอร่อย
อ่ะแล้วแต่เป็นบางวันหรอมั้ง
บางวันก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มบอกดำเมื่อวานมันบอกดำ
อืม
อันนี้ของหนู
อืม
อันนี้แก้วของยายบุญ
ร่างอะไร เทียบไม่พอ
โอเคนี้แค่ของฉัน
เปลี่ยนไป
อันนี้ของ
ไม่เอา
อันไหน
อืม
ยายบุญ
ต้องไปจบข้างล่าง
เอาก่อนแล้วกัน
อืมมาบอก
เปิดไม่ได้
คนทำผมน้อยทำนี้ คนทำ
อันนี้หนึ่งแดง
เธอให้ฉันแก้วนึง
โอ้
อ่ะ
คุณบอกว่าเมื่อกี้
นั่งนั่งนี้ก็ได้
อันนี้ของยายผม
ไม่เป็นไร
ฉันต้องถ่ายเธอ
ผักไล่คนบางคน ทั้งปลาเผาทั้งเนื้อย่าง มาพี่น้อง กินปลาเผา ฝั่งนี้ปลาเผา
คนฝั่งนี้ไม่ได้กินนะ
จ้าเสิร์ฟน้ำค่ะเสิร์ฟน้ำ ไม่ต้องเต็มแก้วก็ได้
เออ
ฝั่งนี้เสิร์ฟน้ำใช่ไหมฝั่งนี้เสิร์ฟน้ำใช่ไหม
คนนั่งเหมือนเด็กเลย
ปลาเผา
คน คนคนนี้ก็
ฝั่งนี้หมูกระทะ
ขยันสั่งจริงๆยาย
หมูกระทะของแท้
หมดเนี่ยมีแต่คนสั่งหนูเนี่ย
เหรอน้องใบหมอน เก่งจังเลย
ให้โต ให้คนโตคนยักษ์เนี่ยให้ยักษ์
เหรอ เหรอ
ยักษ์กินไม่หยุดไม่หย่อนเลย
ปลาเผาพี่น้องปลาเผา ปลาเผาปลาเผาอร่อยอร่อย
กินชาบู
เธอกินอะไรเธอก็ตักกินดิมันสุกแล้วน่ะ
นู่น
เออลวกสุกแล้วมากินเลย
ไม่มีตะเกียบนี่
ปลาเผาพี่น้องปลาเผา ปลาเผา โอ้โอ้กล้องค่อยกล้องค่อยหมุนกล้องค่อยหมุน
กองก้อยไม่ใช่กองก้อย
กินปลาเผา
นี่
โอ้ยวินก็ไปไหนแล้ว
คุณเป็ด ผักปลาเผาเผาจริงๆ
เขาเผาให้ผู้กินกัน
เผาเอง ตาบอกว่าเผาจริงๆนี่ก็กระทะ หมูกระทะ
อะไรอ่ะ ฮะ
ตอนนี้
ขอหน่อย
นี่ก็ปลาเผา
อะไรวะจำไม่ได้
เด้อกินปลาเผา
เอาว่า ไม่ชอบปลาหมึก มาเร็ว
จานสักจานสิ
อันนี้น้ำจิ้มอะไรก็ได้หรอใส่อะไรก็ได้ นี่อันนี้หนูว่าคิดว่าหมดเลย ใส่ช้อนหนึ่ง
กินปลาเผา หวานบ่ เส้นหวาน
อุ้ยหยุด
หวานอยู่
เออ ช้อนเอาไว้ไหนดีอะ
หวานมันอยู่
ช้อนอะช้อนไว้ไหนช้อนอะ
เอาวางไว้นั่นแหละ
วางถ้วยน้ำจิ้มอ่ะ
ถ้วยน้ำจิ้มไม่มี ฝั่งนู้นกิน ปลาเผา
กินปลาก่อน อันนั้นไม่รอบหลัง
ฝั่ง เออโอ้โหเลย
ออมเอ้ยมันกินด้วยออม
เอาทำไมยังไม่เรียกอะเฮียน
อ๋อเฮียนมากินเฮียน
ยายรักพี่ออมกับหนูเหรอ
เหรอ ขอบคุณนะคะทุกท่านกินปลาเผาด้วยกันค่ะอร่อยอร่อยค่ะ ฝั่งนี้ก็ปลาเผานะคะฝั่งนู้นก็หมูกระทะ ของแท้
นี่หมูกระทะของแท้ร้อนร้อนปาก
ไหน แล้วร้อนปากเลยเหรอ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้
อือหือ อร่อ
อร่อยเหรอ
ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณนะคะ